คอมพิวเตอร์ของใครอืดเปิดช้ามากๆบ้างคะ อาจจะเป็นเพราะว่าข้อมูลในคอมพิวเตอร์เยอะนะคะ เราไปดูวิธีการแก้ไขกันดีกว่าค่ะ วิธีการแก้ไขนะคะ ก็มีด้วยกันทั้ง สาม วิธีเลยนะคะ ทุกคนก็ให้ทำทั้งหมดทุกวิธีนะคะ ไปดูวิธีที่ หนึ่ง กันเลยนะคะ ก็คือพิมพ์ตามคลิปนี้ก็คือพิมพ์เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ T E M P แล้วก็เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กด enter ตรง taskbar ตรงนี้นะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเพื่อกด enter เสร็จเราก็จะปรากฏเจอข้อมูลคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ อันนี้เป็น Windows สิบเอ็ด นะคะ มันก็จะขึ้นโชว์ว่ามีกี่กิกนะคะ เราก็เลื่อนไปหาไฟล์ขยะที่เป็นรูปถังขยะนะคะทุกคน ตามเครื่องหมายนี้เลยนะคะ เป็นรูปเครื่องหมายเป็นถังขยะนะคะ ก็คือเป็น temporary file นะคะ กดเครื่องหมายสามเหลี่ยม หรือเครื่องหมายลูกศรนี้นะคะ เพื่อที่จะไปลบข้อมูลในไฟล์ขยะนะคะ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า remove files นะคะ ตรงนี้นะคะ ข้างบนนะคะ ตรงส่วนข้างบนเลยนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลโดยทั่วไปนะคะ ที่มากับไฟล์ถังขยะนั่นเอง ก็คือกด remove files นะคะ ได้เลยค่ะ แล้วก็กด continue เป็นการกดลบไฟล์นะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้เครื่องของเรานะคะ ลบไฟล์จนครบหมดนะคะ ต่อไปวิธีที่สองนะคะ เราไปดูวิธีที่สองกันค่ะ สำหรับวิธีที่สองนะคะ ก็ง่ายเลยนะคะ ไปที่ปุ่มของ Taskbar นะคะ แล้วก็คลิกขวาก็จะเจอคำว่า Task Manager นะคะ กดเข้าไปในปุ่มนี้ และหลังจากนั้นก็เลื่อนไปหาปุ่มที่ชื่อว่า Startup App นะคะ ก็กดคลิกเข้าไปปั๊บ เมื่อกดคลิก Startup App นะคะ มันก็จะไปโชว์ข้อมูลด้านขวามือตรงกลางจอของเรา แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่า Status นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราจะเจอคำว่า enable นะคะ คือทุกอันที่เป็น enable นี่คือเราต้องแก้ไขให้เป็น disable ให้ได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ไปกดเลยค่ะ แก้ไขให้เป็น disable ทุกอันนะคะ และหลังจากนั้น อุ้ย ก็ออกจากโปรแกรมนี้ได้เลยนะคะทุกคน ก็จะเสร็จวิธีที่สองเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีที่สามกันค่ะทุกคน วิธีสุดท้ายนะคะทุกคน วิธีที่สามค่ะ ไปที่ปุ่ม This พี ซี ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราคลิกขวาค่ะ แล้วเลื่อนลงมาหาปุ่ม Property ค่ะ คลิกซ้ายนะคะ แล้วก็มาเลื่อนมาหาปุ่มถัดมาคือปุ่ม Advanced System Setting ค่ะ คลิกค่ะ และหลังจากนั้นเราก็เลื่อนมาหาคำว่า Advanced นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงจะเจอปุ่มว่า Setting ค่ะ กดปุ่ม Setting เข้าไปค่ะ เมื่อกดกดเสร็จปุ๊บ ก็จะไปเจอปุ่มที่ชื่อว่า Adjust for Best Performance นะคะ กดเข้าไป และหลังจากนั้นมันก็จะโชว์ปุ่มข้างล่างนะคะทุกคน แล้วก็ให้เลือกปุ่ม Smooth Edge of Screen Front นะคะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน